สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครื่องชงกาแฟ Nescafe Red Cup Lip Balm Baby Lips Pop จาก Maybelline New York หลังจากแคมเปญละคร ผู้เข้าแข่งขันก็ได้พบกับคุณพายพัทริยา ณ นคร เพื่อพูดคุยถึงบุคลิกภาพและการวางตัวให้เป็นที่ประทับใจครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่พายพัชยานนครค่ะ ก็จะมาแนะนำน้องๆนิดนึงนะคะในเรื่องที่เป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันนั่นก็คือมารยาทบนโต๊ะอาหารนั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะว่าใครจะได้ทานอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะวันนี้เทคนิคพิเศษที่นำมาสอนเนี่ยก็จะเป็นวิธีการทานอาหารแต่ละชนิดที่ไม่เหมือนกันอุปกรณ์ก็แตกต่างกันรวมไปจนถึงวิธีการวางตัวบนโต๊ะอาหารเรียกว่าเขาจะได้เข้าใจว่าถ้าออกงานจริงๆแล้วเนี่ยการวางตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยค่ะ มาดูจานของมิลานะคะจะเป็นสลัดวิธีการทานสลัดก็คือให้เรา จิ้มที่ตัวผักก่อนแล้วปิด ไม่ให้ผักหล่นด้วยเนื้อค่ะ จานของน้องทรายนะคะเป็นจานปลาซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมือนจานอื่นๆก็คือส้อมที่มีสามซี่กับมีดที่ไม่มีความคมก็คือว่าให้เราเลือกผักก่อนก็ได้หรือเราจะเลือกเอ่อเนื้อปลาก่อนก็ได้แล้วก็ไปจิ้มกับผักแล้วก็ทาน ในส่วนของเวลาเราทานพาสต้านะคะเราจะเอาส้อมจิ้มลงไปอย่างนี้แล้วก็ยกออกมา ข้างๆแบบนี้นะคะแล้วก็ม้วนแบบนี้ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกๆเกือบทุกคนน่ะเวลาที่บอกว่าเรียนมารยาทบนโต๊ะอาหารทุกคนจะเกรงอะนะคะแล้วก็ทำให้ไม่เป็นธรรมชาติซึ่งคิดว่าจริงๆน้องๆทุกคนทำได้ดี จานสุดท้ายนี้เป็นจานเนื้อของซาบรีน่านะคะเป็นจานที่ทานง่ายที่สุดใช้อุปกรณ์ให้ถูกแค่นั้นเองก็คือมีดกับส้อมที่คมเราจะเริ่มจากข้างในออกไปข้างนอก ผู้หญิงเนี่ยจะสวยโดยรูปลักษณ์ภาพลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราปรุงแต่งได้แต่ว่าต้องการที่จะให้คนเนี่ยอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าเราสวยครบสูตรเนี่ยจะต้องมีเรื่องของมารยาทเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะ ก็ได้มาเรียนรู้วิธีการทานอาหารทั้งสี่แบบนะคะก็คร่าวๆประมาณนี้แต่ถ้าเผื่อน้องๆเกิดมีอะไรที่ข้องใจหรือว่ายังสงสัยก็สามารถจะอ่านได้นะคะในหนังสือเล่มใหม่ของพี่ซึ่งวันนี้เนี่ยจะนำมาแจกให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะหนังสือชื่อว่าสวยครบสูตร
และตอนนี้เราใกล้จะได้รู้แล้วนะครับว่าผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ คน ใครจะเป็น สาม คนสุดท้ายของ The Face Thailand และสำหรับแฟชั่นโชว์ Final Walk ในวันนี้ คุณกมลฉัตรเสนตัวแทนแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลก ได้ให้เกียรติมาดูแลความสวยงามของผู้เข้าแข่งขันด้วยครับ
อ่าว่าไงคะสาวๆ เด็กๆ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้พี่มนต์อยากให้ทุกคนเนี่ยดูทันสมัยนะคะเฉียว เอาละค่ะ ทุกคนสวย perfect แล้วค่ะ เปลี่ยนชุดเลยค่ะ
และตอนนี้ครับ ขอเสียงต้อนรับนะครับ สี่ คนสุดท้ายของ The Face Thailand ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทั้งสี่ท่านนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ตัวจริงสวยจังเลย
จริง ๆ แล้วทั้งสิบห้า
ค่ะ
คนน่ารักและสวยทุกคนเลย
ซึ่งเดี๋ยวจูนจะได้เห็นทั้ง สิบห้า คนเลยไหมคะ อดใจรอครู่เดียวนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ขอคุยกับน้องๆก่อนดีกว่า ตื่นเต้นไหมคะ
มากค่ะ
ขอถามถึงวิธีการเตรียมตัวตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้ว่ามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็มีซ้อมเดินแบบค่ะ แล้วก็มีเอ่อออกกำลังกายดูแลสุขภาพค่ะ
ค่ะ
น้องเพนีนะครับงั้นน้องสบีน่าครับ
ค่ะก็การเตรียมตัวของหนูก็จะเป็นการฟิตเนสหนักๆค่ะ เพราะว่าเตรียมพร้อมสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
น้องมิล่าครับ
ก็กลับไปดูอะค่ะเทปก่อนๆว่ามีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างค่ะ แล้วก็ทำจิตใจให้สบายจะได้ไม่กดดันมาก
ค่ะ น้องทรายล่ะคะ
ค่ะก็คงเหมือนเพื่อนๆค่ะ ก็คงกลับไปซ้อมเดินค่ะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก็ต้องซ้อมเดินไว้ก่อน แล้วก็ตอนช่วงที่หยุดพักไป พวกเราได้ไปเรียนรู้ความสวยความงาม แล้วก็มารยาทบนโต๊ะอาหารนะคะ ต้องขอบคุณพี่พายด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณพายด้วยนะคะ
ขอบคุณครับคุณพายครับ
แขกพิเศษของเรา
ใช่ครับ
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆก็ perfect แล้ว
ใช่ครับ
เดินสวยเล่นละครได้แล้วก็มารยาทก็ยังดี
ทำได้ทุกอย่างครับรอบตัวเลยครับ เดี๋ยวถามเรื่องแคมเปญที่ผ่านมาครับ แคมเปญที่ต้องเล่นละครกับ mentor ครับ เดี๋ยวเริ่มที่น้องทรายครับ คือมันยากง่ายยังไงบ้างครับ
โหเล่นกับพี่เกดยากมากค่ะ ด้วยแบบไซส์ตัวด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือสนุกมากค่ะ พี่เกดส่งอารมณ์ได้แบบมันมาก
น้องมิลาครับ
ก็โชคดีมากเลยค่ะที่ได้เล่นกับพี่พลอยต้องขอบคุณพี่พลอยมากๆค่ะ เพราะว่าพี่พลอยเป็นคนที่ส่งอารมณ์ได้ดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพี่พลอยทำให้เราไม่กดดันมากค่ะอืม
สบีน่าครับ
ค่ะก็พี่หญิงรับส่งอารมณ์ได้ดีจริง ๆ ค่ะ คือเล่นเราไม่รู้สึกเกร็งไม่รู้สึกกดดันเลย คือ enjoy มาก ๆ ค่ะ
รู้สึกอินนะคะ
ค่ะ
และเพนีครับ
ก็ได้เล่นกับพี่หญิงนะคะ ตอนแรกกลัวว่าจะเล่นไม่ได้ แต่พอได้เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกสนุกค่ะ สนุกมากๆ
กดดันไหมครับ
ไม่เลยนะ
ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้มาถึงที่เราจะมาทราบผลของคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุด
ใช่แล้วค่ะ แคมเปญนี้นะคะ ใครที่ชนะนะคะ ก็จะได้รับรางวัลเป็นรางวัลจาก Cortina Watch ด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ Cortina Watch ด้วยค่ะ
แต่ก่อนที่จะประกาศผลนะครับ
ค่ะ
เรามาถามความรู้สึกของคณะกรรมการคนสำคัญนะครับ คุณเต้ปีรัตน์กันจลึกนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทกันตนาเอเวอลูชั่นจำกัดครับ คุณเต้ครับ
แคมเปญที่ผ่านมานะมิลาทำได้ดีพอใช้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสมกับความเป็นเจ้าหญิงเท่าไหร่นะนะครับ ทรายเนี่ยมีมาตรฐานในการทำ perform เนี่ย ดีเท่าๆกันเกือบทุกครั้ง แต่คราวนี้ต่ำกว่ามาตรฐาน เนื่องจากว่าสมาธิอาจจะไม่ค่อยอยู่ครบเท่าไหร่นะครับเพนนีกับซาบีน่าทำได้ดีพอๆกันนะครับ เพนนีเนี่ยลงตัวเลยนำไปใช้งานได้เลยนะแต่ว่ามีข้อหนึ่งที่อยากให้ฝากเอาไว้ คือเวลาเพนนีอยู่คนเดียวเนี่ย สวยทุกคนจะจำได้ แต่พอยืนอยู่หลายๆคนกับผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยต้องหาเสน่ห์ของตัวเองแล้วบริหารให้โดดเด่นนะครับ ซาบีน่าเองก็ถือว่าเป็นม้ามืดเลย เพราะว่าพัฒนาการเนี่ยได้ดีนะฮะเรื่องเรื่องของการแสดงด้วยเพราะเดิมเนี่ยซาบีน่าไม่ได้เลยนะฮะคราวนี้กลับทำได้ดีพอๆกับเพนนีเลย เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ คุณเต้ครับ
ขอบคุณคุณเต้มากนะคะ
เอาละครับ ตอนนี้มาถึงผลแล้วใช่ไหมครับ คุณจูน
ใช่แล้วผลอยู่ในมือจูนแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ชนะนอกเหนือจากจะได้รับรางวัลจาก Cortina Watch แล้วนะคะ ก็ยังจะเข้ารอบ Final Walk ด้วย
ใช่แล้วครับ
เอาละค่ะ อยากทราบหรือยังคะ
อยากทราบ
ตื่นเต้นมากแล้ว
คิดว่าทุกคนอยากทราบแล้วนะ
และผู้ชนะแคมเปญนี้นะคะ ได้แก่ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเพนนีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องเพนีที่ทำได้ดีในแคมเปญครั้งนี้นะครับได้ได้รับรางวัลจาก Cortina Watch ด้วยครับ
น้องเพนนีก็คือจะเข้ารอบ Final Walk โดยอัตโนมัติเลย
ใช่แล้ว ใช่ครับ
อีกอันนึงไม่อยากประกาศเลย
แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องประกาศครับ
เข้าใจแล้วว่ารายการบีบคั้นขนาดไหนนะคะสำหรับชื่อผู้ที่จูนจะประกาศนะคะเป็นผู้ที่จะไม่ได้ไปต่อในการแข่งขันนี้
ครับ
และสำหรับผู้ที่จะไม่ได้เดิน Final Walk นะคะ ได้แก่ ขอแสดงความเสียใจกับ น้องทรายนะคะ
เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับน้องมิลากับน้องสบีน่าครับ ขอให้สองคนไปเตรียมตัวหลังเวทีนะครับ ไปครับ
น้องทรายทำได้ดีมากนะคะ
น้อง ใช่ครับทุกคนทำได้ดีมากครับ
ขอบคุณน้องทรายนะคะ
ครับ น้องทรายครับขอโทษนะครับคุณไม่ใช่ The Face ครับ
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเชิญน้องทรายเตรียมตัวก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องทรายจะออกมาอีกครั้งหนึ่งในรอบของพร้อมๆกับ สิบห้าท่านด้วย
ใช่ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับทั้ง สิบห้า สาวสวย เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาใน The Face เนี่ย ถือว่าสุดยอดที่สุดเลย
สุดยอดและตั้งใจจริงๆด้วยครับ
นะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องๆรอฟังอยู่หลังเวทีเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดอยู่ข้างหลังเวทีครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละครับในช่วงหน้าเราจะพบกับอะไรครับคุณจูน
ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวน้องๆทั้ง สิบห้า คนก็จะออกมาพบกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นการแสดงแฟชั่นโชว์สุดพิเศษ ซึ่งชุดนะคะจะได้รับการสนับสนุนโดยพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหอรัชดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวังค่ะ
เดี๋ยวเราพบกันในช่วงหน้าครับใน The Face Thailand Live